สวัสดีครับ ผมนายสถาพร ปลูกฝัง รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามเก้า หมู่เรียน หกสองทับสองห้า ครับวันนี้จะมาอธิบายเรื่อง seven chord ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง seven chord นะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือการเพิ่มตัวที่ เจ็ด ของคอร์ดนั้นเข้าไปใน triad นะครับ จะทำให้มีโน้ตทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเสียงมันกระด้างขึ้น มีอะไรบ้างครับ เราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกครับ Major Major Seven ก็คือคอร์ด triad สามตัวนะครับ ก็สมมติยกคีย์ C มาก็มีโด มีซอนนะครับ เซเว่นก็คือเพิ่มตัวที่ เจ็ด ของคอร์ดนั้น ตัวที่ เจ็ด ของตัวโดก็คือตัว T นะครับ ก็เพิ่มไปแบบนี้นะครับ ก็กลายเป็น major นะครับ ต่อมานะครับสองนะครับ Major Minor Seven นะครับ ก็คือ การที่ตัวที่ เจ็ด กับตัวที่ หนึ่ง ห่างกัน หนึ่ง เสียงเต็มนะครับ ต้องเป็นแฟลตนะครับ ก็คือโด มี ซอน แล้วก็ T flat ครับ เสียงต้องห่างกัน หนึ่ง เสียงนะครับ สามนะครับ Minor Major Seven นะครับ ก็คือโด มีแฟลต ซอน แล้วก็ตัว T ครับ ตัว T กับตัวโดนั้นนี้ห่างกันครึ่งเสียงนะครับ ก็เป็น Major แต่มันแต่แอดตรงนี้มันเป็น Minor ครับ ก็จะกลายเป็น Minor Major Seven ครับ ต่อมานะครับ Minor Minor Seven จะเป็นตามนี้เลยครับ โด มีแฟลต ซอน ทีแฟลตครับ ทีแฟลตมันห่างกับโดหนึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น Minor ตรงนี้ก็เป็น Minor เป็น Minor Minor Seven นะครับห้านะครับ Diminished Major Seven ก็คือ triad สามตัวนี้มันเป็นคอร์ด dim นะครับ ตรงนี้เป็นตัว T ปกติ T กับโดนี้ห่างกันครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น Diminished Major Seven ครับ ก็จะมีโด มีแฟลต ซอนแฟลต แล้วก็ตัว T ครับ ต่อมานะครับหกครับ Half Diminished Seven ก็คือโด มีแฟลต ซอนแฟลต แล้วก็ T flat นะครับ ต่อมานะครับ Full Diminished Seven ก็คือโด มีแฟลต ซอนแฟลต แล้วก็ Double D flat ครับ ก็คือตัวที่หนึ่งคอร์ดบวกแฟลตตัวที่สามบวกแฟลตตัวที่ห้าบวก double flat ตัวที่เจ็ดนะครับ แปดนะครับ Augmented Major เซเว่น นะครับ ก็คือ โด มี ซอน sharp ก็ตัว ทีนะครับ ก็คือ แต่ add สามตัวนี้มันเป็น Augmented อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น Major เราก็ใส่ตัวนี้ เพราะตัว T กับตัวโดมันห่างครึ่งเสียงครับ ก็จะกลายเป็น Augmented เซเว่น ครับ เก้า ครับ Augmented Minor เซเว่น นะครับ ก็คือ โด มี ซอน sharp ที flat นะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งบวกตัวที่สามบวก sharp ห้าบวกแฟลตเจ็ดนะครับ ที่เป็น minor นี่เพราะว่าตัวที่เจ็ดนี้มันเป็น T flat นะครับ T flat มันห่างกับโดแค่ครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น Augmented Minor เซเว่น ครับ เดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะครับ มาดูที่ข้อแรกครับ ติดหนึ่งแฟลตนะครับ เรามาดูตัวแรก ฟา ลา โด สามตัวนี้นะครับ ดูไว้ก่อนนะครับ มันจะเป็นคอร์ด Augmented นะครับ แล้วดูตัวสุดท้ายครับ ตัวเซเว่นเป็นตัวมีนะครับ ตัวมีห่างกับตัวฟาเนี่ย ครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น Augmented Major เซเว่น ครับ ข้อนี้ก็ติดหนึ่งแฟลตนะครับ มันดูครับ ฟา ลา แต่ลามีแฟลตนะครับ โดแบบนี้เป็น minor นะครับ minor แล้วมาดูตัวเซเว่นครับ ตัวมี มีห่างกับตัวฟา ครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น minor major เซเว่น ครับ ข้อนี้ติดหนึ่งแฟลตอีกแล้วนะฮะ ตัวล่างครับ เร ฟา ลา สามตัวนี้เป็น minor นะครับ minor ตัวนี้นะครับ โด sharp ห่างกับเรครึ่งเสียงครับ ก็จะกลายเป็น minor major เซเว่น ครับ ดูที่ข้อนี้ครับ ติดสองแฟลต ตัวแรกครับ ซอน ที เป็น natural นะครับ เร ก็เป็น major ดูตัวเซเว่นครับ ฟา sharp ห่างกับซอน ครึ่งเสียงครับ ก็จะกลายเป็น major เซเว่น ครับ ข้อนี้ไม่ติดอะไรนะครับ มาดูครับ เร ฟา ลา เป็น minor นะครับ ตัวโด ตัวเซเว่น โดห่างกับเรเท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งเสียงเต็มนะครับ ก็จะกลายเป็น อ่า minor เซเว่น นะครับ ข้อนี้ติดหนึ่งแฟลตนะครับ ดูตัวแรกครับ เร ฟา ฟา sharp นะครับ ลา ข้อนี้เป็นทาง major นะครับ ดูตัวเซเว่นครับ ตัวโดครับ โดห่างกับเรหนึ่งเสียงเต็มนะครับ ก็จะกลายเป็น major เอ้ย ไม่ใช่ จะกลายเป็น dominant เซเว่น นะครับ มาดูข้อนี้นะครับ ติดหนึ่ง sharp นะครับ เริ่มที่ตัว T นะครับ T เร sharp ฟา sharp นะครับ มันเป็นฟา sharp นะครับ ดูที่ตัวลา ลา sharp ห่างกับตัวทีเท่าไหร่ครับ ครึ่งเสียงนะครับ จะกลายเป็น major seven คราวนี้ติดสองแฟตนะฮะ มาดูที่ตัวแรกครับ ลา โด เป็นโด sharp นะครับ มี เป็นมี sharp ตามนี้ก็เรารู้แล้วว่ามันเป็นออกนะครับ เราก็มาดูตัวที่เจ็ด ตัวซอนนะครับ ซอนมันห่างกับลาหนึ่งเสียงเต็มนะครับ ก็จะกลายเป็น augmented seven ดูข้อนี้ครับ ติดหนึ่ง sharp ครับ มีซอนที ดูนี้เราก็รู้นะครับว่าเป็นทาง minor เร sharp ห่างกับมีครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น minor major seven นะครับ ข้อนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกครับ โด มีแฟต ซอน ก็จะเป็นทาง minor นะครับ แล้วก็ไปดูตัวเซเว่นครับ ตัว T ห่างกับโดครึ่งเสียงนะครับ ก็จะกลายเป็น minor major seven ครับ ขอบคุณครับ